สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชมรมคนรักเหรียญนะครับ วันนี้ ทางช่องต้นไม้ชาแนล หรือมือใหม่ สะสมเหรียญ officail จะให้ข้อให้ข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญ หนึ่งบาทนะครับ หลังสุพรรณหงษ์ครับ เหรียญไหนที่เขารับซื้อเขา ไม่รับซื้อกันนะครับ มี เอฟ ซี หลายๆท่านครับ ส่งรูปมาแล้วถามว่าทำไมไม่ซื้อ ทำคลิปหลอกลวงหรือยังไงครับ ฟังให้ดีฟัง ดูคลิปให้จบนะครับ ท่านจะได้รู้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ มาดูลักษณะเหรียญก่อนนะครับ เหรียญหนึ่งที่หนึ่งบาทสุพรรณหงษ์ครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นรูปพระฉายาลักษณ์ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านซ้ายนะครับ พิมพ์ข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ด้านขวานะครับ มีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ มาดูด้านหลังกันครับ ด้านบนนะครับ จะบอกพศการผลิตนะครับ สองห้าสองศูนย์นะครับ พศการผลิต ตรงกลางเหรียญนะครับ กึ่งกลางเหรียญนะครับ จะเป็น ตัวเลขไทยนะครับ เป็นเลขหนึ่งไทยครับ ที่บอกชนิดราคานะครับ หนึ่งบาท แล้วก็เป็นเรือสุพรรณหงษ์นะครับ แล้วมาดูกันครับ เหรียญไหนที่เขาซื้อกัน เขาไม่ซื้อกันนะครับ ดูนะครับ ดูตรงยอยักษ์นะครับสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูครับ เห็นไหมครับ ลักษณะยอยักษ์แบบนี้เขาไม่ซื้อกันนะครับ มาดูเหรียญที่เขารับซื้อกันจริงๆนะครับ ยอยักษ์จะเป็นแบบนี้ครับ ขออนุญาตดูใหม่นะครับ เมื่อกี้ภาพไม่ชัดนะครับ เห็นลักษณะยอยักษ์ไหมครับ เห็นขีด ตรงกลางยอยักษ์ไหมครับ นี่แหละครับที่เขารับซื้อ แต่ถ้าเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ ไม่มีการรับซื้อครับ ราคาก็อยู่ประมาณเหรียญละ สภาพสวยๆหน่อยก็ ไม่เกินยี่สิบบาทครับ อยู่ครับ มาเปรียบเทียบ ยอยักษ์กันนะครับ